สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าขายดีกำไรงามนะฮะ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะฮะ เริ่มต้นกันก่อนนิดนึงนะครับ จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay ผ่าน Amazon นะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย แล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรนะครับ มาเรียน 1 พาเพื่อนมาได้อีก 1 นะฮะ จ่าย 1 เรียน 2 หรือคุณจะเลือกโปรโมชั่นแบบเรียนแบบจับมือทำการันตีดูแลตลอดชีพ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเรียนและขายไม่ได้กล้าคืนเงินนะฮะ ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ หรือสนใจเรียนควบนะครับ ไม่ต้องซื้อเครื่องมือครับ แถมให้ไปเลยฮะ 20 เดือนนะครับอ่ะดูสินค้าตัวนี้หน่อยนะครับ ที่ผมชอบหนึ่งนะก็คือราคาครับอันนี้ลิซ่าของเก่านะ ขายได้ทั้งหมด 60 เหรียญ ค่าส่งอีก 8 เหรียญนะครับ ตามภาพเลยฮะ ไม่ต้องสื่ออะไรมากนะครับ อยู่ในภาพเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ 1,800 บวกค่าส่งอีก 200 2,000 บาท และนี่ครับ ขายไปได้แล้ว 2 โซ เป็นสินค้าที่ดูเรียบง่ายนะครับ แต่ขายได้ถึง 2,000 นะฮะ มันอยู่ที่การใช้ keyword แล้วก็อยู่ที่การ present นะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนอยากได้เฉลยว่า เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ขายได้ 2,000 เลยเหรอ ขายฝรั่งแค่นี้ได้ 2,000 ขอเฉลยมาได้นะครับ คุณจะได้เห็นการตั้ง keyword ของเขา การใส่ description ของเขา ขายสินค้าเรียบง่ายให้ดูไฮโซอ่ะ แล้วก็ผมย้ำเสมอทุกคลิปนะครับ หลังๆว่า 1. วิเคราะห์หาสินค้าที่ตลาดต้องการ เอ้ยยังอันนี้ยังไม่จบลืมตลาดนี้นะครับ โดยทั่วไปอาจจะไม่ได้ให้ขนาดไฮโซนะฮะ ก็ขายได้ถึงประมาณ 16,000 ชิ้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็คุณดูครับใน Google ครับ ความต้องการนะฮะในตลาดนี้สูงถึง 500,000 เลยนะครับ และดูจากกราฟนี้นะครับ มันโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะพีคประมาณเดือนตุลาพฤศจินะครับ จะขึ้นนะฮะแต่ปีนี้ฮะไม่ต้องตุลาพฤศจิครับ แค่ September ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ คนต้องการถึง 500,000 ใน search ใน Google นะครับผมอ่ะแล้วก็ย้ำเสมอครับเพื่อนๆ ขยันวิเคราะห์หาสินค้าวิเคราะห์ keyword ครับ แล้วก็ถ้าแนวทางของผมครับ ขายแพงด้วย แต่ฝรั่งซื้อนะฮะทำให้ได้สัก200 ชิ้นครับ แล้วยอดขายคุณจะโตเป็นแสนกำไรหลายหมื่นบาทนะครับ ตั้งใจด้วยนะฮะ eBay ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าคุณมาถูกทางนะครับ และหากสนใจเรียนกับ oatonline นะครับ QR code ด้านซ้ายครับ สแกนได้เลย หรือ QR code ตัวที่ 2 จะเป็นกลุ่มรับข่าวสาร รับคลิปใหม่ๆของ oatonline ก็เข้ามาอยู่ก่อนก็ได้นะครับ ผมเป็นกลุ่มนะฮะ หรือที่หน้าเว็บไซต์กดคลิกเพิ่มเพื่อน @oatonline ก็เข้ามาคุยกับเราได้หากสนใจเรียน eBay นะครับ หรือ Amazon ก็แล้วแต่ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ฝาก Subscribe ช่อง YouTube กดกระดิ่ง เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ครับ ไปแล้วครับสวัสดี